สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ก็มี ช่วงเวลาที่ดีการเดินทางการเริ่มต้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีไปสู่ทิศทางที่ดีได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามา เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Lover นะครับประเด็นความรักความชอบ มาแรงนะครับวันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องต้องทำเกี่ยวกับความรักคนรักมากเป็นพิเศษนะครับอาจจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้น ชอบใครสักคนแล้วก็ทุ่มเทเพื่อคนคนนั้นแบบมากเป็นพิเศษด้วยก็เป็นไปได้นะครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบางทีก็เอาไปปิดเป็นเรื่องหนึ่งนะครับคือความชอบความพอใจมาก่อนนะครับวันนี้ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น3ไม้เท้านะครับเรื่องของการเริ่มต้นและก็สานต่อพัฒนาต่อไป จะเริ่มดีขึ้นนะครับการงานก็อาจจะมีช่วงเวลาของการอบรมการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะการพบเจอบุคคลใหม่ๆทำงานร่วมกับคนใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นทำสัญญาเจรจาการงานตกลงทำอะไรใหม่ๆได้นะครับเรื่องการเงินมีโอกาสที่ดีด้วยจะมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและความรักก็จะเริ่มต้นได้ดีด้วยสำหรับคนที่อยากจะมีความรักนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่จะเริ่มต้นได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวที่จะนำเอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับและก็พัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตได้ในช่วงนี้นะครับชีวิตจะดีขึ้นงานเงินความรักวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะเริ่มดีมีความสะดวกสบายขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับงานดีนะครับการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตสู่ความสำเร็จเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่มีความมุ่งมั่นมีอนาคตดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ทำสัญญาเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับมีรายได้ที่ดีความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและที่สำคัญนะครับอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยล้มเหลวมีโอกาสที่จะคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้โอกาสดีนะครับงานเงินความรักเริ่มดีขึ้นสุขภาพก็จะเริ่มฟื้นฟูนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพมาก่อนนะครับอาจจะคลี่คลายอาจจะฟื้นฟูอาจจะรักษาตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาแข็งแรงได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น9เหรียญเรื่องของการเงินนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์โดดเด่นมีความเชื่อมั่นมีความภาคภูมิใจในตัวเองมีงานและก็มีรายได้มีการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น4ไม้เท้านะครับเรื่องของงานก็มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ได้สำหรับคนที่รอโอกาสรองานก็จะค่อยๆได้งานนะครับรอมาสักระยะหนึ่งช้านิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วมีโอกาสที่ดีตามมานะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นสำหรับเรื่องความรักก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววัน จันทร์นะครับเป็นราชาเหรียญนะครับโอกาสดีเยี่ยมนะครับวันนี้จะมีความร่ำรวยมีโอกาสได้รับเงินมีการเปลี่ยนแปลงมีการที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆชีวิตดีขึ้นมีความสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้โอกาสดีนะครับในเรื่องของการรองานรอเงินรอความรักนะครับมีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงงานหรือว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้มีเงินเข้ามาด้วยรายรับดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันจันทร์วันนี้มีความเชื่อมั่นและก็ทำงานได้โดดเด่นมีการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสด้านอื่นๆตามมานะครับการฟื้นฟูสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับรวมทั้งโอกาสด้านการเงินโชคลาภการบริหารชีวิตมีความสมบูรณ์มากขึ้นสำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตก็จะมีความเข้มแข็งเข้มข้นมีโอกาสใหม่ๆและที่สำคัญนะครับการเงินโชคลาภโอกาสยังดีเยี่ยม รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ไม้เท้างานเยอะขึ้นนะครับวันนี้สำหรับชาววันอังคารนะครับบางคนก็ได้รับงานใหญ่เข้ามาด้วยงานสำคัญสำคัญมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับวันนี้ก็มีส่วนร่วมมีรายได้มีความสุขมีความเพลิดเพลินมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น สตรีนะครับบทบาทของสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้เด่นในความเป็นผู้นำแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็จัดการบริหารต่างๆเหล่านั้นได้ดีขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับมีโอกาสที่ดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับคนวันอังคารนะครับเป็น10เหรียญโอกาสดีนะครับวันนี้มีการที่ท่านจะได้รับเงินก้อนนะครับการดูแลการจัดการการบริหารการเงินต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานประสบผลสำเร็จความรักดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้งานเด่นงานมากงานเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับและก็การติดต่อการบริหารการเจรจาการงานต่างๆยังอยู่ใน เกณฑ์ที่ดีนะครับวันนี้การเงินก็ดีมากๆด้วยลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีโอกาสได้เงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยความรักเข้าใจซึ่งกันและกันมีทายาทบริวารดีด้วยและสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้ก็ยังมีจุดเด่นในความเป็นผู้นำรับผิดชอบแก้ไขปัญหาและก็ทำได้ดีด้วยนะครับวันนี้แนวโน้มโอกาสงานเงินความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้งานเยอะเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีภาระหน้าที่ต้องทำนะครับมีการแก้ไขมีการทำสัญญามีการเจรจามีอะไรตกลงใหม่ๆเข้ามาด้วยชีวิตเดินหน้าต่อไปนะครับแบบมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษด้วยรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Justice Justice คือการแก้ไขข้อผิดพลาดการเริ่มต้นทำสัญญาการเจรจาอะไรใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีมาสู่จุดที่ดีได้นะครับอาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยหรือไม่ก็แก้ไขกรณีไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทบาดหมางไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้เริ่มต้นใหม่ได้รวมทั้งเรื่องของการทำนิติกรรมใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับชาววันพุธอาจจะมีงานหลักทำอยู่แล้วจู่ๆก็มีงานที่2ที่3งานสำรองเข้ามาทำให้ชีวิตต้องมีความ จัดการนะครับมีเรื่องของการจัดการการบริหารการวางแผนดีๆและก็อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพด้วยอาจจะยุ่งนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น8ดาบนะครับเรื่องของภาระหน้าที่ข้อผูกพันยังมีนะครับแม้ว่าบางคนอาจต้องการเปลี่ยนแปลงอยากจะสลัดให้พ้นอยากจะหมดหน้าที่หมดภาระแต่ว่าในช่วงนี้อยู่ในความจำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นอัศวินดาบชีวิตเดินหน้าต่อไปนะครับเคลื่อนไหว อดทนแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วก็หนักแน่นเหล่านี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องอาศัยทำและก็จัดการอย่างรีบด่วนด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการงานมาแรงนะครับงานเยอะขึ้นมากขึ้นแม้จะเป็นวันหยุดอาจจะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีความเคลื่อนไหวได้หลายอย่างเข้ามาด้วยแล้วก็เรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการแก้ไขปัญหาต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องคนวันพฤหัสบดี ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีบุญวาสนามีแนวดี แนวทางที่ดีในการที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆประสบผลสำเร็จที่ดีมากรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้หนักแน่นมั่นคงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจนะครับมีเรื่องของเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะจะเลือกจะทำจะตัดสินใจอะไรวันนี้ก็มีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้หนักแน่นจริงจังมีเหตุผลครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นพระสังฆราชนะครับวันนี้มีโอกาสได้เข้าวัดสร้างบุญกุศลปฏิบัติธรรมพบครูบาอาจารย์ดีๆพบผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือมีแสงสว่างมีโอกาสผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น The World นะครับ The World คือโอกาสที่ดีนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้วันนี้มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ด้วยหรือไม่งานประสบผลสำเร็จแบบพลิกชีวิตได้มีเงินเข้ารับเงินจำนวนมากชีวิตดีขึ้นมีความรักมีความเข้าใจมีความสมหวังมีความสนุกสนานชีวิตเหมือนกับผ่านมรสุมแล้วพบกับความรุ่งเรืองนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับวันนี้ก็ลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆมีส่วนร่วมให้ข้อคิดให้แนวทางสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเป็นบรรยากาศที่ดีครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีครูบาอาจารย์มีผู้รู้มีเรื่องบุญกุศลส่งเสริมให้โอกาสและก็ผ่านอุปสรรคได้พบกับทางเดินที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานจะดีขึ้นการเงินดีมากและก็ความรักสมบูรณ์เข้าใจซึ่งกันและกันและลูกหลานบริวารมีโอกาสร่วมกันทำในกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความเข้าอกเข้าใจการเจรจาการติดต่อสื่อสารยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่จะต้องระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือ2ถ้วยความเห็นอกความเห็นใจความเข้าใจซึ่งกันและกันการทำงานการติดต่อการเจรจาการงานธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ อาจจะเริ่มต้นมีความรักได้ในวันนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินี ไม้เท้านะครับการงานก็ยังมีความมั่นคงนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของงานมีโอกาสได้รับความสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ดาบนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ต้องฝากกันไว้ว่าระมัดระวังด้วยมากน้อยก็ไม่ควรเจอนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อคิดสำหรับชาววันศุกร์นะครับมีเดทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าปัญหาสุขภาพยังต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้การงานยังดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จนะครับการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่นะครับความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันเริ่มต้นความรักได้นะครับปัญหาที่ควรระวังคือสุขภาพนะครับก็ฝากกันไว้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้มีเส้นทางของเดอะซันนะครับเส้นทางของดวงตะวันความมั่นคงความร่ำรวยการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Sun นะครับ The Sun คือ ความรุ่งเรืองแสงสว่างการเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองเรื่องงานดีขึ้นได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีเข้ามาด้วยและมีความมั่นคงมั่งคั่งแต่ว่าอาจจะผิดพลาดตรงที่ใจร้อนไปนิดนะครับจะทำอะไรวันนี้ลดคำว่าใจร้อนลงไปมีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศความสนุกสนานเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับอาจจะมีกิจกรรมมีลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันเยอะๆด้วยนะครับหรือไม่ก็มีการที่จะมีงานสังสรรค์งานแสดงที่มันมีคนจำนวนมากๆเข้ามาร่วมนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่ 3 เป็น 7 ถ้วยนะครับ ก็มีเรื่องของความคิดที่อาจจะเป็นปัญหานะครับ บางคนคิดเยอะคิดมากสับสน หาทางออกไม่เจอนี่ก็เป็นเรื่องของ ข้อผิดพลาดประการหนึ่งนะครับ คือคิดมากเกินไปก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น The Fool The Fool คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้ดีด้วยนะครับ การเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมเสริมความสนุกสนานแล้วก็สิ่งดีๆนะครับ มีบรรยากาศของความสุขเข้ามาเต็มที่ในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้มีดวงที่เด่นในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงการฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ และก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาตลอดลูกหลานบริวารร่วมกันเยอะแยะนะครับ วันนี้มีความสุขมีความสมบูรณ์ มีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับ แม้ว่าบางคนอาจจะติดยึดอยู่กับความคิดบางเรื่องบางอย่างหาทางออกไม่เจอ ก็ค่อยๆแก้นะครับ โอกาสของท่านคือการเปลี่ยนแปลงเดินทางพักผ่อนสร้างอะไรดีๆนะครับ มีความสุขกับชีวิตแล้วก็จะพบกับมีอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับ สั้นๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ สวัสดีครับ